มันไม่น่าจะใช่นะ ดูเดี๋ยว นี่ไงนี่ครับไปดูกัน เย็นๆนะ นั่นไงอยู่ใกล้ๆนี่ไง นี่ไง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  นี่ไงโดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับเดินลงไปเอาเลย โอ้ย ไปแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วหืม ดูไซส์ดิ มาแล้วนะครับ หืม อึ๊บ นี่ไง หืมเดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะไซส์สวยด้วย มาแล้วครับ <laughs> หลังจากที่มาย้ำอยู่คลองนี้หลายทีมากนะครับ อันนี้เป็นแล้วก็ที่ขายไม่ได้เลยครับ นี่เลย S สาม โคราชา S สาม ครับ เมื่อกี้ตีได้ไม่กี่ไม้เองโดนเลย สุดยอด ไซส์น่าจะมีสัก แปด ขีดเก้าขีดได้เลยดันโลเลยตัวนี้ ยอด มีอีกไหมเนี่ย ต้องแอบอยู่แนวน้ำตื้นอย่างนี้แหละบอกแล้ว เฮ้ย ดูจริงๆเลยตัวแค่นี้เอง โห ใช่ตัวนี้เหรอที่วิ่งตามไม่น่าจะใช่นะ ดูแบบ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงกระเด็นมาเลยนะครับ นี่ไงโอ้โห สุดยอดเลยครับกินระยะ กี่เมตรวะเนี่ย น่าจะมีสามสิบไปได้ครับนี่เลย ตัวที่สอง ไซส์นี้ยังไม่รอดเลย โคราชา เอส สาม ครับ เหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชาหาซื้อได้แล้วทั่วประเทศนะครับ แน่นๆเลยวันนี้ เซนิตครับ พี สาม ฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเซนิตเหมือนกันครับสี่สิบปอนด์สุดยอด เอส สาม ครับหาซื้อได้เลยไซส์แค่นี้ยังไม่รอดเลย ยอดครับ